อยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า เฮ้ย โถพี่โด อันน่าเต้นด้วย ปักธงใส่หน้าไปหนึ่งที ยังไม่เลิกเต้น ไม่เลิกเต้นเหรอ ไม่เลิกเต้นเหรอ เอามั่งเดี๋ยวพี่โดอ่ะมาเดี๋ยวพี่โดอ่ะ <laughs> ไม่รู้เรื่อง วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่มีคนส่งของมาให้ทางห่อจดหมายเยอะแยะมากมายอะไรกันครับเนี่ยผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยซึ่งคุณผู้ชมก็ไม่ต้องสงสัยว่าผมไปเอาของพวกนี้มาจากไหนนะครับที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ก็คือผมเอาเพชรไปสุ่มมานั่นเอง ไปสุ่มมาจากกิจกรรมต้อนรับวันวาเลนไทน์ในปี 2021 ที่มีชื่อว่า Sweet Fin in Love นะครับซึ่งของรางวัลที่ผมคิดว่าเจ๋งที่สุดในกิจกรรมนี้ก็คือ ice wall ครับมันเป็น ice wall สีชมพูที่มีชื่อว่า ice wall Power of Love ด้วยพลังแห่งรักอารมณ์ประมาณว่าถ้าชอบใครก็ให้ตังค์ก็ไปซื้อ ice wall นั่นเองนะฮะ ซึ่งกิจกรรมนี้ผมคงจะไม่ได้รีวิวอะไรแบบละเอียดนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมขั้นบันไดที่ต้องบอกว่าล้างตู้ครับล้างตู้แน่ๆไม่ใช่แย่แน่นอนนะครับก็จะมีของรางวัลใหญ่เป็นแพ็ค Mister Sweet Heart 1เซตจะมี5ชิ้นแล้วก็มีเซต Heart Full Boy วันนี้เซตเก่าสมัยพระเจ้าเหาก็เอามาขายอีกรอบหนึ่งแล้วก็มีเซตแพ็ค Heart Breaker Breaker ที่เอาไว้ตัดไฟใช่ไหมอันนี้ก็เซตเก่าผมยังไม่มีนะแล้วก็เป็นแพ็ค Love Stopper นะครับอันนี้มีแล้วซึ่งใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยก็เตรียมเพชรไปทั้งหมด 3,641 เพชรนะครับลืมบอกไปเสื้อตัวนี้มันซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะซึ่งไอ้ 3,641 เพชรเนี่ยผมไม่ได้เอา skin คู่หู พังกวินนะครับส่วนอย่างอื่นนี่คือได้ครบหมดเลยก็ใครที่คิดจะเล่นเนี่ยเตรียมไว้ประมาณ 4,000 เพชรอ่ะได้แน่นอนนะครับล็อกแน่ๆไม่ใช่เยแน่นอน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสวัสดี Socialcam เป็นไงกันบ้างคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านสบายดีกันหรือเปล่าสวัสดีคุณผู้ชมที่เป็นน้องๆหนูๆแล้วก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทั้งหลายด้วยนะครับหลังๆนี่มีผู้ปกครองทักมาในเพจเยอะมากว่าลูกเปิดดูทุกวันเลย ต้องนั่งดูพร้อมลูก <laughs> จริงหรือเปล่าครับผมรู้สึกดีใจมากเลยนะที่มีผู้ใหญ่มาดูคลิป Free Fire เนี่ยนึกว่าจะมีแต่แบบ วัยรุ่นตัวน้อยดูนะครับ มาลุยกันดีกว่าจังหวะนี้ลงกันที่ด่านทะเลทรายเป็นแผนที่ที่ผมไม่ได้ มาเล่น กี่เดือนแล้วล่ะ น่าจะหลายเดือนอยู่นะไปเล่นอยู่แต่เกาะสวรรค์นะครับจริงแล้วผมชอบแมปนี้มากกว่าเกาะสวรรค์อีกนะเพราะว่ามันดูสบายตาดี ล้มหนึ่ง เฮ้ยเพิ่งจะลงเหรอเขาได้ปืนกันแล้วนายไปอยู่ไหนมาเนี่ย ลมค้างกลางอากาศบ่นี่ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเฮ้ย เดี๋ยวทำไมนายทะลุกำแพงอย่างนี้ได้อะเพื่อน ไม่ใช่แล้วนี่มัน ผีหลอกวิญญาณหลอน <laughs> ผีหลอกวิญญาณหลอน มันต้องโดนมีดหมอปลา <laughs> เมื่อกี้เขาทะลุกำแพงเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะนาย โปบ่นี่ โปหรือปิง น่าจะปิงนะมันมีมานั่งย่อใส่ด้วยนะชุดแบบสายฟรีเลยนะครับ บางทีผมเห็น ตัวละครแบบนี้แล้วก็รู้สึกเอ็นดูนะ เห็นตัวไก่ๆแล้วรู้สึกเอ็นดูยังไงไม่รู้อ่ะเหมือนเขา เพิ่งแบบสมัครมาใหม่ผู้เล่นใหม่หัดเล่นอะไรแบบเนี้ยมันดูน่ารักดีนะครับ แต่งตัวไก่ๆเดินเด๋อๆเนี่ยดูน่ารักดี มันไม่เหมือนผู้เล่นที่เล่นไปสักระยะแล้วแบบแต่งตัวโหดๆอันนี้แบบถ้ายิงได้นี่ต้องซ้ำ <laughs> ยิงได้ต้องซ้ำให้หนัก เดี๋ยวช็อปตู้บุญเติมก่อน ยังไม่หมดนะเอาเป๋า3มาก่อน ตู้บุญเติมนี่ตามมาหลอกหลอนถึงในแผนที่ทะเลทรายเลยนะครับเนี่ยคิดว่าจะมีแต่ที่เกาะสวรรค์ ใครเขายิงอะไรอะนายนายยิงเราวะเปล่ายิงเรียกเราเหรอเดี๋ยวเราไปหานะนายรอแป๊บนึงเหมือนอยู่ในบ้านนะ ใช่ไหมใช่ไหมผมเห็นจริงๆนะผมเห็นจริงนะอยู่แถวนี้เนี่ยเราตามเสียงมาหานายเลยนะเนี่ยนายยิงเรียกเราหรือนายยิงกันเองเนี่ยเริ่มจะงงแล้วเนี่ย เมืองก็ว่างคนข้างๆยังไม่มี เมื่อกี้ลงกันเยอะมากเลยนะแต่ว่าเพิ่งได้3คิวผมว่าน่าจะอยู่ด้วยแถวนี้แหละบางทีมันก็กระจายกันอยู่นะครับหาใครไม่ค่อยจะเจอเฮ้ย แน่ มีวิ่งวิ่งมาแล้วหยุดให้ยิงด้วยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มากับเพื่อนก็ไม่บอกนะอยู่ไหนอะ หลังต้นมะพร้าวปะ ออกมาดิ หัวเตก สโคปกระโดดยิงอ่ะรู้จักเปล่า ให้หัวใจเป็นหนึ่งดอกนะ ช่วงนี้อะไรอะไรก็เป็นสีจมปูนะ เทศกาลเดือนแห่งความรักนะครับแต่ว่ารักอะไรก็ไม่เท่าลักขโมยนะมันไม่ดีนะอย่าไปหาทำ ส่วนชุดที่สุ่มมาก็ประมาณนี้นะครับแลดูจะคล้ายชุดพี่ตูนอยู่เหมือนกันแต่ตรงปากนี่มันคืออะไรครับเนี่ย เครื่องช่วยหายใจหรืออะไรหรือตะกร้อครอบปาก มันเกี่ยวอะไรกับชุดวาเลนไทน์ คือสีขาวชมพูเนี่ยมันก็ยังพอเข้าใจได้อยู่นะครับสีแห่งความรักแต่ตรงปากเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยจริงๆแล้วก็ไอวอลนี่เดี๋ยวให้ดูเป็นไอวอลสีชมพูที่สวยครับเห็นแล้วรู้สึกชอบเลยสีมันดูสบายตาดีนะ Power of Love แต่เดี๋ยวใช้ไปสักพักก็น่าจะเบื่อแหละลายใหม่มันก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่สวยทั้งสองฝั่งเลยใช้ได้อยู่นะเอาไปเป็นฉากหลังแบบขอแต่งงานอะไรแบบนี้ก็ โอเคมีลูกศรกามเทพด้วยเนี่ยแบบให้ดอกไม้เจ้าสาวแล้วก็ background เป็น ice wall อะไรแบบนี้เฮ้ย พี่โดเหรอ วิ่งเบาๆหน่อยนะ วิ่งซะเสียงดังเลย เฮ้ย มาเป็นตี้เลยนี่นาไอ้แก๊งนี้น่าจะมาจากสายนอกเมือง จะเข้าวงแน่ๆถึงวิ่งผ่านเมืองแบบนี้2คนเป้า2คนหรือ4คน เจ็บนะน่ะ VSS ของแต่ง มีคันๆกันบ้างแหละจังหวะนี้ ผมว่าเหลือคนเดียวแน่เลยถ้าวิ่งหนีแบบเนี้ย เสียงอยู่ใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลย ลาก่อย <laughs> บอกแล้วว่าต้องเหลือคนเดียวเพราะถ้าเขามาหลายคนอ่ะเขาต้องโถมผมแล้วแหละอันนี้เหลือคนเดียวก็แบบแหย่งๆอยู่จะบวกดีไหมจะบวกหรือจะวิ่งกลายเป็นวิ่งไปวิ่งมาตายเสย ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมา2เทศกาลพร้อมกันเลยทั้งตรุษจีนแล้วก็วาเลนไทน์นะครับซึ่งพี่ไทยเรานี่ก็เหมาหมดทุกเทศกาลเลยนะ รู้สึกว่าจะมีคนขึ้นไปบนบ้านนะครับจังหวะนี้ขออนุญาต
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action.
ไอคนนี้เป็นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูสเต็ปนะ อุ้ย ตึงเหรอเราอ่ะ ไอคนนี้นี่เดอะแบกทีมแน่นอน คนที่เหลือนั่นยังวิ่งมึนๆอยู่เลยนะครับแต่คนนี้นี่มาเต็มสูบเลยเกือบแตก เกือบแล้วไหมล่ะพ่อหนุ่มวาเลนไทน์ของเรา อันนี้คือที่ผมอยู่นี่โหมดทั่วไปนะครับไม่ใช่แรงนะแต่ว่าโหมดทั่วไปมันก็มีคนตึงเหมือนกันไม่ได้ตึงแค่เฉพาะในแรงนะครับมันขึ้นอยู่กับเกมมากกว่า จริงๆผมก็อยากเล่นในแรงแต่ว่าทะเลทรายมันไม่มีอ่ะ ผมกดสุ่มไปมันไม่เจอด่านทะเลทรายเลยนะครับเหมือน GM เขาจะเอาออกไปแก้อยู่หรือเปล่า ช่วงนี้เป็นไงกันบ้างครับกับเทศกาลเดือนแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์รู้สึกของใหม่เข้ามาทุกวันเลยนะเดี๋ยวนี้บางทีก็รีวิวไม่ทันเหมือนกันนะครับบางทีแบบลงไปคลิปหนึ่งแล้วก็หมดมุกก็เลยหยุดพักก่อนแต่ว่าวันไหนไม่ได้ลงคลิปก็คิดถึงคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับก็อยากจะรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเริ่มจะเป็นเพลงแล้ว ไม่ลองเยอะแล้วกันเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ แล้วใครก็ขึ้นไปทำอะไรบนยอดตึกก็ไม่รู้นะนี่นาย กะแอบแคมป์เข้าวงเลยใช่ไหม โทษทีนะพอดีเห็นนี่ไงมันยิงกับใครอยู่ก็ไม่รู้แถวนู้น หรือว่าตี้เดียวกันเฮ้ย DNA New แตกคู่นะ DNA วันหลังต้องอยู่กับเพื่อนนะอย่าแยกกันนะ แยกกันเราอยู่ ถ้าอยู่กันเป็นหมู่เราก็ตาย แสดงว่าสองคนนี้คือมาด้วยกันตายคู่อุ๊ยนี่ไงคุณผู้ชม มันมาเป็นแก๊งเลย แก๊งอะไรครับเนี่ย ชาวต่างดาวหรือเปล่า อุ้ยเกาะ4ด้วยโดน104เอง แต่ผมได้เปรียบผมอยู่ในวงเขาอยู่นอกวงพวกนายต้อง เล่นลำบากแน่นอนแต่ถ้าเขาเข้ามาประชิดได้ผมจะซวยนะ เฮ้ย ซวยแล้ว ผมไม่อยู่แล้ว อยู่ต่อโดนลุมแน่ รออะไรอะเอ๋เอ๋วิ่งดิเอ๋ ราชโป สองตีนะไม่ใช่ตีเดียวเพราะว่าเหลือ5คน ขวาเนี่ยหนึ่ง เอาละทีนี้ก็เหลือ3น่าจะข้างล่างเนี่ยแหละ3คน ลาก่อยไม่ต้องดึง เหลือ2คุณผู้ชม2คนสวดท้าย เห็นว่าแวบนะตรงเมื่อกี้คนหนึ่ง น่าจะตี้เดียวกันนะ2คนนี้ ถ้าคนละตี้ละบันเทิงแน่อุ้ย เป็นเหรอ เป็นใช่ไหม เป็นไงเจอละ2คนอยู่ด้วยกัน เป็นแน่นอนตี้นี้ เดี๋ยวคนเป็นเนี่ยมันชอบเล่นระเบิด เล่นระเบิดเหรอ คนสุดท้าย เล่นระเบิดเหรอ
เล่นระเบิดเหรอ
อย่างลุ้น ลุ้นว่าจะรอดไม่รอด ชอบจริงๆเกมแบบนี้ตื่นเต้นดีจริงๆเลยนี่ครับ วันนี้ก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ล่วงหน้านะครับรักอะไรก็ไม่เท่ารักตัวเองนะครับฝากไว้ให้คิส
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had some.